สวัสดีครับ 你好 คำศัพท์ที่เกี่ยวกับผลไม้นะครับ 猕猴桃 กีวี 猕猴桃 กีวี 百香果 เสาวรส 百香果 เสาวรส 莲雾 ชมพู่ 莲雾 ชมพู่ 菠萝蜜 ขนุน 菠萝蜜 ขนุน 龙宫果 ลองกอง 龙宫果 ลองกอง 杨桃 มะเฟือง 杨桃 มะเฟือง 蛇皮果 สละ 蛇皮果 สละ 人心果 ละมุด 人心果 ละมุด 无花果 มะเดื่อ 无花果 มะเดื่อ 梨 สาลี่ 梨 สาลี่ 罗望子 มะขาม 罗望子 มะขาม 酸角 มะขาม 酸角 มะขาม 木橘 มะตูม 木橘 มะตูม 椰枣 อินทผลัม 椰枣 อินทผลัม 海藻 อินทผลัม 海藻 อินทผลัม 甘蔗 อ้อย 甘蔗 อ้อย 山陀儿 กระท้อน 山陀儿 กระท้อน 栗子 เกาลัด 栗子 เกาลัด 板栗 เกาลัด 板栗 เกาลัด 凉薯 มันแกว 凉薯 มันแกว หวังว่าคำศัพท์เหล่านี้จะมีประโยชน์นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจ กดติดตามด้วยนะครับ